พี่สีพายครับ สีพาย พี่สีพายมาเดินเล่นกับเพื่อนๆน้องๆ สีพายเดินเล่นกับเพื่อนๆน้องๆโอ้ สีพายกับ ทองขาว ไม่ใช่ส้มขาวกูเรียกผิดแล้วส้มขาวทรัพย์ทวี บุญทวีโชค ลายหางม้วน ดำขาวใหญ่ สองสี ดำขาวตาหวาน เทาใหญ่ ดำจุลี น้องดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวาน สามสี สีอะไรลูกสามสีอะไรสามสี เล็กเหรอใช่ไหมสามสีเล็ก ทองเข้ม อันนี้ใครวิ่งลุกลุกลุกวันนี้ นี่คือส้มทอง ส้มทองฟังเสียงแล้ววิ่งมาก็ลุกลุก คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ส้มทอง ส้มทองอยากจะเล่นเขา เราฟังเสียงก่อนไปแล้วเอาละ ส้มทองเอาเท้าเล็กนี่เท้าเล็ก เท้าเล็กทางนี้เท้าใหญ่สมบูรณ์ สมบูรณ์ทางนี้ใคร บุญชอบ บุญชอบ ไก่เจี๊ยบไก่น้อย ไก่น้อยไก่เจี๊ยบอยู่กันตรงนี้ กันตรงนี้เอาบนนี้ก็มีอันนี้ก็มีใครอีก นั่งหมอบอยู่นั่นคือหนึ่งอนง หนึ่งอนงกับ มณีนิน ดำขาวเล็ก พี่ทองน้องทองทองอ่อน หนึ่งเดียวเทาขาว บุญอะไรนะไม่ใช่อะไรนะ มณีทรัพย์อันนี้สามสีใหญ่ อันนี้ใคร อันนี้ เพชรดำน้อย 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 มีใครอีกใครอีกเลยนี่ใครอีกเลย อันนี้ใคร อันนี้บุญทอง บุญทองครับ วันนี้มานั่งเล่นกันตรงนี้ ใครที่ไม่มา ใครที่มาอยู่ไหนอยู่ตรงโน้นก็มีผมไม่ไปละ อยู่ตรงนี้ดีกว่า เล่นกันตรงนี้ดีกว่าดูกันอยู่ตรงนี้ดีกว่า น้องเหมียวเหมียวนั่งเล่นกันคุณชอบเล่นกับพี่ทองน้องทองน้องทอง หนึ่งเดียวเล่นกับสามสีเล็กอ้าย เล่นกันนะ เด็กๆน้อยๆเล่นกันดูแล้วมีความสุขดีทางนี้ใครนี่สามสีไม่ใช่ สองสีขาวขาวดำขาวเล็กคู่เล่นกับพี่เทา เทาเข้เทาใหญ่ นี่เทาเล็ก ดูเด็กๆเขามีความสุขดีนะครับ ก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมน้องๆเหมียว เด็กๆวัดโป่งชัย กับน้องไก่ ได้รับดูรับชมกันแล้วก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ